ทีเนี้ยอะไรอ่ะที่ทำให้คนบางคนน่ะน่าจดจำกว่าคนอื่นนี่ผมต้องชมแบมตรงๆเลยว่าตั้งแต่รู้จักกันมาผมเรียนตามตรงว่าอย่างทุกคนเนี่ยเขาโตมาดูทีวีดูรายการนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วก็ต้องมีพิธีกรในดวงใจหรือที่เคยเห็นมานู่นนี่นั่นแต่ว่าทำไมล่ะแบมโดดเด่นขนาดนี้ได้เมื่อยังมีคนอื่นในวงการที่
ครับ ครับ
ขออนุญาตอาจจะมีคนที่หล่อกว่าแบมทำงานนานกว่าหรืออะไรแบบนี้แล้วทำไมคุณกล้ากระโดดมาตรงนี้ได้ อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่าจดจำกว่าคนอื่น
โอเคจริงๆแล้วมันมี2คำถามนะอะไรที่ทำให้คุณกระโดดมาได้ถึงตรงนี้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับบางก็จะพูดเสมอว่าคือดูเหมือนว่าเป้าหมายมันชัดเจนเพราะว่าเคยพูดกับใครหลายๆคนแบบต่อหน้าเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยอยากเป็นพิธีกรแถวหน้าของประเทศหรือไม่ก็แถวหน้าของโลกเลยคือฝันให้ใหญ่เลยครับแล้วก็
อืม ใช่ อืม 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 เฮ้ยแต่คุณก็มีช่องใน Netflix มีอะไรอย่างงี้ผมว่ามันก็ถือว่าแถวหน้าข่องเอเชียไปแล้วนะ
ลงมือทำทุกวัน ใช โอ้ย คือ
เออ
กำลังไปคือ แถวหน้าของประเทศก็รู้สึกดีใจมากแล้วครับแล้วก็ใช่แน่นอนก้าวต่อไปมันก็ต้องไประดับเอเชียหรือระดับโลกได้เนี่ยตอนช่วงโควิดมันก็ดูคลิปที่เป็น
อืม อ่า
monologue ของออสการ์ในแต่ละปี
อ่าฮะ อ่า อ่า
มันก็จะมี MC ออกมาพูดซึ่งเราก็ไม่เคยได้มีโอกาสดูนะเพราะก็ไม่ได้แบบ
อ่า
ว่างใช่ไหมฮะ
อ่า
บางทีเขาบอกว่าทำงานทำงานตลอดแต่เราไม่ได้ ภาษาอังกฤษคือ sharpen the saw เอา
อ่า
tool ของเรามาทำให้มันที่มันให้มันเฉียบขึ้นให้มันคมขึ้นน่ะซึ่งนี่ก็เหมือนกันคือมีเวลาว่างในการเติมความรู้ให้กับตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ฟังว่าเขาพูดกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่า อ่า เคยถึงขั้นดูแล้วแบบทำพูดเลียนแบบตามไหม
คำถามของพี่
พิธีกรในมีเหรอ
มี คือ ไม่อาจจะไม่ได้เรียนแบบเป๊ะๆเหมือนโจ๊กเกอร์ เชิญนั่งครับ
อ่า
ปลดกระดุม
<laughs> น่ากลัวว่ะผู้ชายคนนี้น่ากลัวว่ะ
แต่ เอาสูบบุหรี่ คือ ทำอย่างนั้น
อ่า
ดูเหมือนตลกแต่จริงๆก็สามารถทำได้
อ่า
แล้วแต่ว่า แล้วแต่ดีกรีของเราว่าเราไม่เคยอยู่ขึ้นเวทีเลยไหมก็อาจจะต้องลองฝึกดูอะไรเงี้ยแต่สำหรับแบมอ่ะ
อืม อืม โอเค
เหมือนแบมเหมือนฟองน้ำในเรื่องนี้จริงๆพี่วีอันนี้ก็อาจจะต้องขอบคุณ
อ่า
nature แบมในมุมนี้เป็นตั้งแต่เด็กแล้วชอบดูและก๊อปปี้ท่าทางจะเป็นคนก๊อปปี้เก่งถ้าตอนโรงเรียนก็ก๊อปปี้คุณครูก๊อปปี้เพื่อนก๊อปปี้คนที่รู้จักที่แบบมีเอกลักษณ์อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเป็นฟองน้ำเลยก็คือมันจะดูดมากงั้นแปลว่าแบมไม่จำเป็นต้องแบบไปลองฝึกอะแต่แบมเห็นปุ๊บแบมเก็บรายละเอียดแล้วมันฝังไปอยู่ในตัวแล้วอะอะไรประมาณเนี้ยงั้น
ครับ อืม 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 อ่า มีใครเป็นไอคอนในดวงใจบ้าง
กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้ ไอคอนในดวงใจนะฮะ ในด้านไหนอะ
ในด้านพิธีกรหรือ Presentation หรืออะไรเงี้ย
ในด้านพิธีกรถ้าเป็นอีเวนต์ซึ่งแบมก็มาทางด้านอีเวนต์เนี่ยแบมพูดไว้หลายที่มากเลย
ใช่ ไทยหรือต่างประเทศก็ได้
อ่าฮะแบมพูดไว้หลายที่มากเลยนะฮะว่าถ้าด้านอีเวนต์เนี่ยแบมให้พี่พีเคเป็นไอดอล
อืมอืม
เพราะว่าพี่พีเคเนี่ยชัดมากในเรื่องของการพิธีกร พี่พีเคชัดมากในเรื่องของการเป็นพิธีกร2ภาษา
ครับ
อีเวนต์
อืม
ที่แบบแถวหน้าหรือไม่อันดับหนึ่งเลยอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เราก็เรียนอินเตอร์มาเราก็ได้ภาษาอังกฤษแต่เราก็ไม่เคยเอาไปใช้งานได้ขนาดนี้ทำไมเราถึงไม่
อืม อืม
ผลักดันตัวเองให้ได้ทั้งพูดได้เต็มปากว่าเอ้ย โฮงานอีเวนต์ได้2ภาษาเลยแล้วก็แบบมาแถวหน้าให้ได้ครับงั้นถ้าทางด้านอีเวนต์จะเป็นพี่พีเคแต่ถ้าทางด้านรายการทีวีถ้าต่างประเทศที่มาชอบดูก็มีจิมมี่ฟาลเลนอันนี้ก็ฮา
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮาเลย
ใช่ไหมฮะชอบเอเลนนะครับถูกต้องแล้วก็จะสังเกตได้เคยคุยกับเพื่อนเหมือนกันนะฮะ
อ๋อ อ่า
ไม่รู้พี่สังเกตหรือเปล่าถ้าพิธีกรต่างประเทศเดี๋ยวรอให้รถผ่านนี่
ได้
ถ้าพิธีกรต่างประเทศอ่ะจะสังเกตว่า ตัวเขาเองอ่ะโฮรายการได้ที่เป็นทั้งมีความ formal ไปในตัวแต่ก็มีอารมณ์ขันมีความตลกในตัว อยู่ในคนเดียว
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นที่ไทยอ่ะ formal จะต้องเป็นคนหนึ่ง
อ่า
ตลกจะต้องเป็นสายตลกอีกคนหนึ่งผสมกัน
ก็คือแยกเลยอ่าเข้าใจ
แยกกัน
ใช่
ประมาณนี้มันก็รู้สึกว่า ดีอ่ะคือหมายถึงก็อยากมีมุมนี้ในคนหนึ่งมั่งเราก็ไม่อยากมาสาย formal เลยแต่ตลกแบบโอ้โหสุดขั้วเราก็ไม่ใช่งั้นเราก็มาสายแบบ
อืม
formal ได้แต่ก็มีความอารมณ์ดีอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้เสริมนิดนึงอย่างผมดูอย่างรายการต่างๆของพวกต่างประเทศนะพวกอเมริกันพิธีกรต่างๆมันไม่ใช่แค่อ่ะสัมภาษณ์ได้ดีตลกอย่างเดียวหลายๆคนมีคาพูคาราโอเกะมีแข่ง
ครับ อืม
lip sync มีความสามารถที่แบบความสามารถผมว่าแบบมันโหดร้ายมากอะดูแล้วผมกลัวเลยว่าแบบโหคนในฮอลลีวูดมันต้องเก่งขนาดไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยแบบมันบางทีมัน
อืม ใช่
lip sync มัน
จริง
cover อะมันโหดกว่านักร้องจริงอีกอะผมแบบโอ้โหมัน
จริง เออ
ยอดเลยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริง จริงเนี่ยถ้า carpool ก็เจมส์คอร์ดอนเงี้ยโอ้โห
ใช่เกินอ่ะเกินตัว
คือแบบว่า ร้องเพราะมากอะไรเงี้ย
ใช่ผมเห็นร้องร้องแข่งกับอเดลร้องอะไรผมแบบโอ้โห
จริงจริง
นี่พิธีกรเหรอวะเนี่ย
แล้วอีกอย่างนะพี่ที่ คงจะต้องเป็นอาชีพพิธีกรเท่านั้นที่จะรู้สึกได้มั้งบำเดานะครับเพราะว่าบำดูแล้วตัวบำสัมผัสได้จากที่พอได้เจอดาราเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้คือเราอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าตอนนี้อ่ะ
อืมอืม อืม อืม
มันเป็นปัญหาเลยพี่เรารู้สึกว่าเราตัวเล็ก
อืม เหรอ
เรารู้สึกว่าเราแบบ จริงเรารู้สึกว่าเรา
ทำไมไม่เล่นเวทหน่อยอ่ะ
ไม่เท่าเขา นั่นน่ะสิจะได้ตัวใหญ่กว่านี้ ไม่ใช่ครับ
<laughs>
หมายถึงว่าแบบว่า feeling ของแบบ status อ่ะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจเหมือนกับคนละเบอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ซึ่งสำคัญมากเพราะมันมี ถูกต้องมันมีผลกระทบต่อความมั่นใจ
อืม
แล้วมันมีผลกระทบต่อ feeling ที่ว่าคุณดูไม่เหมือนเจ้าของรายการไม่เหมือนเจ้าของบ้านเจ้าของพื้นที่นี่คือพื้นที่ของคุณอ่ะคุณเป็นพิธีกรอ่ะ
อ่า อ่า อ่าเข้าใจ
งั้นการบิวตรงนั้นได้อ่ะมันท้าทายบางก็เลยบอกว่ากลับไปสิ่งที่พี่วีบอกว่านอกจากความสามารถนะพี่ความที่เขาสามารถดูเหมือนสนิท
อ่า กับ
สนมกับแขกรับเชิญคนนั้นเหมือนเป็นเพื่อนกันอ่ะอันนั้นก็ไม่ง่าย
จริงจริง
อันนั้นก็ไม่ง่าย
สัมภาษณ์มิเชลโอบามาอะไรคือแบบโหแต่ละคน
ถูกต้อง
ยังกับเพื่อนน่ะ
ใช่แล้วเขาดูเหมือน ใช่แต่อาจจะต้องให้เครดิตต้องให้เครดิตแต่หนึ่งในเหตุผลที่พี่บอกอย่าเป็นเหมือนเพื่อนเพราะว่า nature ของฝรั่งเขาอาจจะมีความแบบ casual กว่าเรา
อ่าใช่
เราจะมีความแบบอาวุโสใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็จริง
ประมาณนั้น
ทีนี้ต่อมาคิดว่าประโยชน์อะไรของการที่มีตัวตนที่ชัดเจนเนี่ย
ครับ
ดีกว่าการที่อะไรที่เป็นกระแสฉันก็เปลี่ยนไปเรื่อยอย่างเช่นตอนเนี้ย TikTok มาคนเต้นฉันก็เต้นใหญ่เลยหัดเต้นกันใหญ่เลยแล้วก็ทำเป็นรูป2เฟรมคือก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะกับบางคนก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ตลกก็เป็นตลกเลยร้องเพลง
อ่าฮะ
cover ก็ cover ไปเลยอะไรที่เป็นประโยชน์ของการมีตัวตนที่ชัดเจน
เข้าใจ อะไรเป็นประโยชน์ของการมีตัวตนที่ชัดเจนจริงๆแล้ว คำถามนี้ตอบได้หลายแบบมากนะครับไม่ได้แปลว่าเขาไปเล่น
อืม
TikTok หรือตามเทรนด์จะไม่ชัดเจนนะเขาก็สามารถชัดเจนได้ในรูปแบบของเขาเหมือนกันเพราะคนอื่นที่เต้นมันก็ไม่เหมือนเขาคนนั้นที่เต้นอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม แล้วแบมเต้นป่ะ
แบมก็ไม่ได้เต้นแต่ก็มีฝึกบ้างนะครับผม
<laughs> จริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวลองไปดู
เต้นเต้นเต้นให้กวางดูกวางบอกเฮ้ยเธอจำชูสองนิ้วได้เหรอไอ้
จริงเหรอ
เจอไอ้ เคยเห็นเนี่ยเคยเห็นเนี่ย
<laughs> เออเออแล้วกวางเต้นปะ
กวางบอกสงสัย ดูคลิปผู้หญิงเยอะนะเราเนี่ยฮะ
เออเป็นคนอย่างเงี้ยนะ ไม่ส่งให้ผมดูบ้างเลย
<laughs> เห็นไหมแบมบอกแล้วว่าคือแบมไม่ได้ซ้อมแต่คือแบมดูปุ๊บแบมเก็บรายละเอียดได้ว่าแบบอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยเป็นสองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อ่า นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะ
ก็ไม่ได้มีเต้น
จังหวะตรงมาก
<laughs> คือแบม <laughs> แบมเป็นมีแบมทำพากย์เสียงไปอันหนึ่งแบบ
อ่า
ปีนี้สงกรานต์ไม่มีฉันก็ไม่มีเหมือนกันไม่มีเงินไงไม่มีแฟนด้วย
อ่า เฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณนั้นคือก็เลยบอกว่า
อืม
เอาจริงๆแบมกลับมองว่าเป็นเรื่องดีนะที่
อืม
แต่ละคนไวต่อการ adapt กับเทรนด์
อืม
เพราะว่าพอเป็นคนที่มีคนจับตามองเป็นคนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือมันก็เหมือนต้องตามเทรนด์บางทีมันก็เหนื่อยอะนะไม่มีถูกไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ว่าการที่ตามเทรนด์ได้มันก็ทำให้เราอยู่ในกระแสเรื่อยๆ
อ่า ครับ อืม
อะไรเงี้ยจะดูยกตัวอย่างชัดเลย
อืม
TikTok ดาว TikTok เลยต้องยกให้ไม่กี่คนเช่นแต้ว
อ่า
เนี่ยโอ้โห
อ่า
แบบสุดยอดมากอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เขาก็ยังมีตัวตนอยู่ไม่ได้แปลว่าคือเขาอัพไปเรื่อยๆแล้วเขาจะไม่ได้มีตัวตนอะไรเงี้ยพี่
อืมแต่อย่างเคสนี้ก็ยังมีกระแส feedback กลับไปด้วยซ้ำตอนที่เริ่ม TikTok อย่างดาราที่แบมพูดมาท่านนั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะมี feedback อีกด้านหนึ่งกลับไปเลยว่าแบบเฮ้ยไม่เคยเห็น look นี้มาก่อนเลยเป็นแบบเดิมดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือน issue ที่เราพูดก่อนหน้านี้ถูกไหมเหมือนคำถามที่เราคุยก่อนหน้านี้ว่าอะไรยังไง
อ๋อ คือเหมือนไหมไม่แน่ใจที่พี่พูดคือหมายถึงว่าแบบภาพลักษณ์ที่ชัดเจนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่ในขณะเดียวกันผู้หญิงมันมีการโตขึ้นไง
ใช่ใช่
มันก็มีการโตขึ้นที่ดูอาจจะดูเหมือนจากใสๆอาจจะมาเซ็กซี่ขึ้นแซ่บขึ้นเนี่ย
ใช่ อ่า อ่าอืม
มันก็ดูเหมือนเป็นพัฒนาการนะครับ
เนาะใช่ไหมคนก็โตขึ้นจริงจริง
มองอีกมุมหนึ่ง มองอีกมุมหนึ่งใช่คือจะมาใสตลอดมันก็ลุคเดิมมันก็อาจจะดูน่าเบื่ออาจจะดูชินตา
อืม ใช่
เปลี่ยนลุคมันก็เฮ้ยเป็น Talk of the Town แล้วเฮ้ยเขาเปลี่ยนลุคละอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไม่แน่แบมอาจจะใส่ทูพีซออกมาเต้นขึ้น TikTok บ้างก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ <laughs> มึงผิดจังหวะแล้วคล่อมจังหวะแล้วตอนนี้
<laughs> กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะ
อย่างเงี้ยมือไขว้แล้วไม่ได้แล้ว เอาต่อเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวต้องพานอกเรื่องเยอะผม
ได้